ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิก มาปรุงดินนะครับพร้อมปลูกทุเรียน ที่ ผมจะนำสู่โรงเข่งนะครับ มาดูวัสดุและองค์ประกอบนะครับ ว่าผม ได้ เตรียมวัสดุอะไรบ้างนะครับ มาดูในภาชนะนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแกลบนะครับ เป็นแกลบ เก่านะครับ ผสมกับ ที่เป็นถ่านนะครับ ขี้เถ้าถ่านผมผสมขี้เถ้าถ่าน3 ต่อ 1นะครับ ตัวนี้เป็นแกลบที่แล้วก็หมักไว้นะครับ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็หมักไว้นะครับ ก็ผุแล้วล่ะครับ ก็6 เดือนแล้วนะครับ จนกลายเป็นสีดำนะครับ นั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2นะครับ เพื่อนสมาชิกส่วนที่2ก็คือ นี่ครับ ตัวนี้เป็นขี้ไก่แกลบนะครับ ผมได้หมักไว้แล้วนะครับ ขี้ไก่แกลบ ผมหมักไว้6 เดือนนะครับ เช่นกันกลายเป็นผุไปหมดแล้ว เศษไม้นะครับเปื่อยหมดแล้วยุ่ยเลยนะครับ ยุ่ยเลย ครับ เป็นขี้ไก่แกลบ1ส่วนนะครับ ถัดมาครับ อย่างที่3เป็นขุยมะพร้าวตัวนี้นะครับเรียกมะพร้าวสับนะครับ หมักไปแล้ว6 เดือนเช่นกันนะครับยังชุ่มๆอยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ6 เดือนนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่อยู่ประมาณสัก2ส่วนก็เลยมี2ตะเข่งนะครับ2ตะเข่ง ครับ ถัดไปครับ เป็นดินครับ เป็นดินถอยมานิดหนึ่งผมปลูก เอาดินตัวนี้นะครับ เอาดิน บังเอิญว่าดินหน้าดินที่สวนก็มีนะครับ ทุกครั้งผมเอาดินจากหน้าสวนนะครับ ก็คลูดเอาตามข้างล่างนู้นนะครับ ข้างล่างสวน แต่วันนี้นะครับบังเอิญไปซื้อนะครับ ทุเรียนก็เลยเห็นราคามันถูกนะครับ5หรือ10ถุงร้อยนะครับ10ถุงร้อยนะครับ ประมาณนี้ตามท้องตลาดบางร้านก็จะเป็น6ถุงร้อยนะครับ บางร้านก็5ถุงร้อยอาจจะอยู่ที่ส่วนผสมและการหมักแล้วก็ จำนวนพอผมมาดูแล้วนะครับ ดินอย่างนี้เพื่อนสมาชิก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เป็นเกิดจากการเอาแกลบ เผาหรืออะไรไม่รู้นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะครับ ไอ้ที่ดำๆเนี่ยแต่มาดูแล้วก็คือใบไม้นะครับ มันยังไม่เกิดการย่อยสลายนะครับ เพื่อนสมาชิก มันยังเป็นใบสดๆอยู่นะครับเนี่ยใบสดๆอยู่ ใบก้ามปูครับ มันยังสดๆอยู่นะครับ เพื่อนสมาชิกตัวนี้ต้องระวังนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะใส่หรือเปล่า ผมจึงบอกว่าเอ๊ะ10ถุงเนี่ยมันทำไมราคาถูกจังเพราะเขาไม่ได้หมักครับ เขาทำมาแล้วเขาก็ เดี๋ยวเทลงดูสักถุงว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันเป็นประมาณนี้ เป็นดินประมาณนี้ผมก็กลัวนะครับ กลัวว่ามันจะเป็นกรดเป็นด่าง เนี่ยมันเป็นมะพร้าวสับ ที่เขารวมๆกันมานะครับ ยังไม่มีความชื้นเลยนะครับ เป็นแห้งๆครับ เป็นแห้งๆนี่เป็นส่วนผสมเนี่ยยังแห้งถ้าเพื่อนสมาชิกเอาแบบนี้ไปปลูกนะครับ ปลูกทุเรียนควรระวังนะครับ เพราะเขาไม่ได้หมัก แล้วก็เป็นวัสดุที่ยังสดอยู่นะครับ แล้วเขาก็ไอ้ที่ดำๆน่าจะเป็นขี้เถ้าถ่านหรือแกลบดำแต่ไม่เห็นแกลบนะครับ เห็นแต่ขุยมะพร้าวกับ ดินดำๆเนี่ย นะครับ ผมก็ไม่กล้าเอาลงไปส่วนผสมครับ ก็คงจะลงแค่ถุงเดียวนี้แหละนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เอาไปวัดเดี๋ยวผมจะวัดค่า pH ดูนะครับ ดินพวกนี้นะครับ ถัดไปนะครับ แต่จริงๆก็เอาดินที่ในสวนเราดีกว่านะครับหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วน ถัดมาสิ่งที่ผมจะลองนำมาใช้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ดินปลูกผลไม้นะครับ เป็นดินรองก้น หลุมนะครับ ใช้รองก้นหลุม เพาะปลูกทุเรียน เพาะกล้าไม้พันธุ์ทุกชนิด ให้ทำให้อัตราการงอกสูงนะครับ เขาก็จะมีภาพทุเรียน นะครับ ตัวนี้ ผสมได้เลยนะครับ ผมจะลงไปสัก1 กิโลนะครับ เขาบอกว่าครึ่งกิโลต่อหนึ่งหลุมนะครับผมอาจจะใส่สัก กิโล2 กิโล เดี๋ยวผมตัวนี้ผมวัดค่า ผมกำลัง ทำการวัดค่า pH อยู่นะครับ ดินตัวนี้นะครับไม่มี เขาเรียกว่าดินปลูกผลไม้นะครับ แต่ก็ต้องผสมกับดินตัวอื่นนะครับ แต่ไม่มีธาตุอาหารไม่มี NPK หรือธาตุอาหารรองเสริมไว้ตรงข้างถุงเลยนะครับ ผมดูแล้ว นี่ครับประมาณนี้ ครับ ซื้อมาใหม่เมื่อวานนี้นะครับ ประมาณนี้ แนะนำเฉพาะวิธีใช้นะครับ วิธีใช้ นะครับ ประเภทแล้วก็มีรูปภาพไม่มีธาตุอาหารบอกนะครับ มันเป็นเหมือนกับลักษณะปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่ไม่น่าจะเป็นปุ๋ย แต่เขาบอกว่าดินปลูกนะครับ ก็เอามาผสมทำให้ค่า pH มันจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูตอนนี้ผมเอาไป แช่น้ำอยู่เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ว่าค่า pH เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ถัดมาครับ เป็นดินเป็นปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์แน่นอนนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ บอก ส่วนผสม ที่ ปริมาณอินทรีย์วัตถุรับรองนะครับ20 20 ประมาณนั้น สาเหตุว่าทำไมผมจึง ใช้ในของปุ๋ยอินทรีย์ เพราะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแผนกล้อง ตัวนี้มันจะมีวัสดุนะครับหลายๆอย่าง แต่เป็นดำๆนะครับ เดี๋ยวดูครับ เป็นเม็ดครับ เป็นเม็ด ใส่ประมาณสัก1 กิโลหรือ2 กิโลนะครับ ผสมกับทั้งกระบะนี้นะครับทั้งกระบะนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังครับ เนี่ย มันเป็นประมาณนี้ครับ สิ่งที่ เขาแนะนำไว้นะครับ มันจะมีเชื้อจุลินทรีย์นะครับเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็บอกวัสดุมีกากถั่วเหลือง กากตะกอนต่างๆขี้เถ้าชานอ้อยนะครับเนี่ยอยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็เป็น ธาตุอาหารนั่นเองนะครับ เป็นธาตุอาหารเพราะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อนสมาชิกลืมบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างนี้สามารถเอาไปใส่ต้นทุเรียน เราได้เลยนะครับ ต้นประมาณนี้อยู่ใกล้ๆที่ผมทำเนี่ยใส่ได้เลยนะครับ ใส่กำ2กำ3กำก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะ เป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นวัสดุของธรรมชาติที่เขาผ่านการหมักนะครับ ประมาณนั้นนั่นคือส่วนผสมนะครับ ผมจะใส่สัก2กิโลนะครับ พอย้อนมานะครับ มาถึงตัวนี้ครับ สิ่งที่จะใช้ตัวนี้ผมจะละลายน้ำนะครับ ในการราดนะครับ หลังจากที่ลงตะเข่งแล้วนะครับไตรโคโรมาจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเพื่อนสมาชิก จะราดตอนที่ผสมนี้ก็ได้นะครับ ให้เชื้อไตรโคโรมามันอยู่ตามดินนี้ ตามวัสดุ ที่เราเตรียมที่จะปลูกนะครับ นี่คือไตรโคโรมา141 บาทนะครับ พร้อมราคาส่งนะครับ แล้วที่จะขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับ เพื่อนสมาชิก ผงอะมิโนนะครับ จะต้องใส่นะครับ เหลืออยู่นิดนึง ผมจะใส่ในกระบะนี้ให้หมดนะครับ เป็นอะมิโนผงนะครับ เป็นสารอาหารที่ช่วยให้ใบเขียวใบหนาใบมันนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ สารเร่งรากนะครับ ก็ใส่ด้วยสักช้อนโต๊ะหนึ่งละลายน้ำแล้วก็ราดคลุกเคล้าเข้ากัน เป็นสารเร่งรากนะครับ กลูรุตจีวันนะครับ กลูรุตจีวันเป็นสารเร่งราก หรือน้ำยาเร่งรากทั่วไปก็ได้นะครับ เป็นB1 ก็ได้ที่หาได้ง่าย อันนี้ผมสั่งซื้อพร้อมกันกับ ที่เป็นไตรโคโรมานะครับ ที่เป็นวัสดุในการที่จะผสมนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จและหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาทุเรียนมาลงเข่งที่เตรียมไว้10เข่งเข่งละ25 บาท ไปซื้อตรงร้านขาย ของชำหน้าโลตัสนะครับ ก็น่าจะมี หลาย ๆ ที่หรือที่ร้านหาดใหญ่ก็มีนะครับ ราคาถูกๆ 20 บาท 25 บาท ไม่เกิน 25 บาทครับ ประมาณนี้ที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำดินผสมพร้อมปลูก แล้วผมจะวัดค่า pH ให้เพื่อนสมาชิกดู แล้วขณะเดียวกัน ผมก็จะเอาดินตัวนี้ ผมแช่น้ำแล้วให้มันซึมเข้ากันดีๆ แล้วผมจะวัดค่า pH ให้เพื่อนสมาชิกดู พร้อมกับวัดค่าดินปุ๋ย ที่ว่าเป็นดินพร้อมปลูกตรงนี้นะครับ ดูที่ว่าส่วนผสมที่เขาทำมานั้นนะครับ มันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ มันมีค่า pH เป็นแบบไหนอย่างไร มันมีความเป็นกรดเป็นด่างหรือไม่นะครับ และในขณะเดียวกัน ตัวนี้ผมก็จะลองวัดค่า pH ดู ที่เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มีส่วนผสมของวัสดุต่างๆ มากมายเดี๋ยวผมจะเอาไปแช่น้ำนะครับ พอให้ชุ่มหลังจากนั้นผมก็จะมีเครื่องมือวัดค่า pH ซึ่งผมได้เตรียมไว้ตรงนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ในเรื่องของ วัด แล้วเพราะฉะนั้นนะครับผลเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วเรามาผสมปรุงตรงนี้ แล้วผมก็จะวัดค่า pH ให้เพื่อนสมาชิกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเอาหลายส่วนหลายองค์ประกอบมารวมกันแบบนี้ มันจะเหมาะในการที่จะปลูกทุเรียนหรือไม่ค่า pH จะเป็นแบบไหนอย่างไร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ